ฉีดเลยพี่ฉีดเลยฉีดเลย โห
ไม่ทั้งควันทั้งน้ำมันรั่วเลย
ไม่ควร ขึ้นหมดเลยพี่
ให้มันระบายอ่ะ
ครับ
ใช่
ฝากระโปรงเหรอคะค่ะใครเปิดได้เปิดให้หน่อยนะคะป้าภูเก็ต
ผมก็
เห็นเหมือนกันว่าทำไมความร้อนเกินขึ้น
ใจพี่ ผมก็อื้อหือ
ทำไมมีไฟลุกอะคะ
ไฟมันขึ้นหรือเปล่าพี่มันโดนความร้อนจากตรงนั้นนะครับ
ตรงกลางน้องจ๋าต้องตรงคำว่าโตโยต้า
ร้อนร้อนนะพี่ฝาโปร่ง
ไม่ตรงคำว่าโตโยต้าตรงนั้นไม่ได้น้อง จ๋ามันต้องตรงคำว่าโตโยต้าถึงจะมีปุ่มยกขึ้นได้
มันร้อนเลยพี่
มันร้อนต้องใช้ผ้าค่ะ
อุ้ย ไม่ใช่หม้อน้ำเลยเหรอ
ผ้าในรถมี
เขี่ยอ้าขึ้นหน่อยนะ
ไม่ได้ค่ะ มันต้องมีปุ่มที่ต้องกดตรงโตโยต้า
เดี๋ยวผมดูผ้าให้พี่ไปนึงไปนึง อ่ะพี่
ใช้ผ้าพี่จ๋า
อ่ะพี่อ่ะพี่ครับ
อยากใช้ผ้าดู
พี่ระวังมันเผื่อมัน
ตรงคำว่ากึ่งกลางโตโยต้า
ระวังมันทึบขึ้นนะเดี๋ยวมันโดนอากาศแล้วมันจะ
มันมีปุ่ม
พี่ ผมก็
ผมเห็นคุณมองเท่านั้นถ่ายรูปผมเลยต้องลงมาเพราะไหปลาร้าหักนะ
นั่นแหละไฟมันขึ้นตรงนั้นนะครับ
ระวังมันทึบ
ตรงกลางโตโยต้ามันจะมีเดือยที่จะให้กดนะฮะ
อุ้ยฝั่งนู้นไฟก็ลุกด้วย
ไฟตรงนั้นไฟลุกเหรอ
ใช่ใช่มีควันมีไฟอันนี้เลย ไม่เพราะอากาศมันเข้าอ่ะ
มันตรงเป็นกึ่งกลางคำว่าโตโยต้าเนาะ นี่ทำไมมันพังถึงขั้นนี้เลยโทษนะขอพี่ถ่ายดีกว่านี้ ขอโทษ
เฮ้ยมันควันมันลุกหนักขนาดนี้
ตรงนี้ค่ะตรงนี้มันมีเดือยอยู่
โอ้ยหม้อน้ำรั่วหรือเปล่าพี่
หม้อน้ำเหรอ ไม่ใช่ค่ะหม้อน้ำก็ไม่ใช่
หม้อน้ำหม้อน้ำ
หม้อน้ำหรือเปล่า
ฮะแห้งไหม
ฝา
ไปที่หม้อน้ำ
คอแบตนะครับ
เอาเครื่องแบตก็ออกได้ค่ะ ค่ะเครื่องแบตสีน้ำเงิน
อืมผมก็ไปแจ้งเลยผม
โอ้โหอะไรขนาดนี้
โอ้ โอ้โหที่แรกไฟลุกเต็มล้อแล้วที่แรก
ใช่เหรอพี่ อ๋อ
ใช่ผม ไม่ได้ฉีดไงผมอะผมกลัวมันผมกลัวมันลงจากตรงนี้ไง
ควันขึ้นอย่างเงี้ยน่ะ ครับ
ลงจากตรงพื้นอะถ้าโดนแบบบึ้มเลยอะ
มันยังไม่หยุดอ่ะ
เปิดดูคนมันต้องแก๊ส
เบนมันเป็นเบนซินไม่ใช่เหรอพี่
ตินป่ะ
เบนซินครับเบนซินเลยแดงๆอยู่กับพื้นอะ
เป็นแก๊สไหมไม่แก๊สเบนซินธรรมดา
ครับ ไฟมันลุกตรงซุ้มล้ออะ
ตรงล้อไหม้อะดิตรง
ผมก็ไม่เรียกหยิบผมก็เรียก
ผ้าเบรกไหม้
ใช่ครับ
ดึงเบรกมา
ถ้าลงมาบึ้มนี่แหละผมว่าอื้อหือ
หัวล้อไหม้ระเบิด
ครับ
ไหม้ยังไหม้อยู่นะ ไหม้
ไม่เรียกกู้ภัย